บัญชี Gmail ใน Play Store ของใครที่จำรหัสผ่านไม่ได้ แนะนำให้เข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะคะเวลาเมลมีปัญหาจะได้มีรหัสผ่านไว้ยืนยันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าเปลี่ยนยังไง เข้าเปลี่ยนตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Vivo ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Play Store นะคะ จากนั้นนะคะแตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมบนค่ะ จากนั้นไปที่จัดการบัญชี Google นะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลแตะเข้าไปค่ะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านที่ปลอดภัยจะช่วยปกป้องบัญชี Google นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะให้เราใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ลงไปนะคะสำหรับใครตั้งสแกนลายนิ้วมือไว้ก็ให้ทำการสแกนลายนิ้วมือได้เลยนะคะมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการตั้งรหัสผ่านใหม่ให้ตรงกันทั้งสองช่องนะคะ รหัสผ่านควรมีอักขระอย่างน้อย 8 ตัวนะคะ อย่าใช้รหัสผ่านจากเว็บไซต์อื่น หรือว่าคำที่คาดเดาได้ง่ายนะคะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านให้ตรงกันทั้งสองช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แตะไปที่คำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ แตะไปที่เปลี่ยนรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะกำลังเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ เปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพียงเท่านี้ก็เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านแอป Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านแอป Play Store นะคะ สามารถทำตามวิธีการนี้ได้เลยนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ